Sword Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับหาดบางแสนอีกแล้วนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับอ่ะที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีฝนกับคาราโอเกะมั้ง เดี๋ยวไปดูคาราโอเกะก่อน น่าจะใช่ นี่คาราโอเกะเพิ่มมาใหม่นะครับ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ <laughs> หรือมันต้องกด หรือมันต้องคลิก คลิก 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 เข้าไม่ได้นะ น่าจะเพิ่มเข้ามาเฉยๆนะครับ อ่ะ ก็อัปเดตต่อไปผม ผมจำไม่ได้ว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะ แต่ผมก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ไปต่อเลยนะครับ อ่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เฮ้ย มีเสื้อเพิ่ม แต่ผมไม่มี Robux <laughs> ก็เหมือนเดิม นี่ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนตรงนี้จะมีอะไรหายไปบางอย่างนะ หุย หุย มันอะไรน่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ ก็ อืม ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมั้ง เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน อืม โอ้ย อืม คลื่นทะเลมันจะไกลเลย ตรงนู้นไง เออ ไม่ใช่ <laughs> ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะครับ แถวๆนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตรงนู้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน อืม กดวิ่งดิ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ แทนคุยได้หรือเปล่า คุยก็ไม่ได้เหมือนเดิม เป็นตกปลามีบั๊กเหมือนเดิม แทนก็คุยไม่ได้เหมือนเดิม นี่ก็เป็นที่ตกปลาเหมือนเดิม ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปแล้วนะครับอ่ะ Midnight เวลา Midnight แต่เก้าโมง อืม มันบั๊กหรือมันอะไรนะ <laughs> ห้องเช่าก็เหมือนเดิมนะครับอ่ะ วิ่งไปดูต่อกันเลย ไปวิ่ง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  คนนั้นก็เป็นคนขายห่วงยาง มันก็ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะ ก็ไปดูต่อตรงนู้นเลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนอกจากคาราโอเกะที่เข้าไม่ได้แล้วก็มีฝน แต่ฝนยังไม่ตกอะตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ถึงลูกค้าทุกท่านอย่าเข้าห้องน้ำหญิงเด็ดขาดกรุณาเข้าห้องน้ำเพศตัวเองด้วย ห้องอะไรนะ ห้องแต่งตัวมั้งโหห้องน้ำ อื้อหือ สองเมตร อืม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อุ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่มี แล้วก็ไปต่อเลยนะครับอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งแบบตูน ผมจะไปดูว่า แมคโดนัลด์ หรือเซเว่น มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมครับอ่ะ ไปดูกัน ไปดูกัน เฮ้ย เปิดเองหวด ก็ แมคโดนัลด์ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนเดิม ไปต่อเลยนะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ก็เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เซเว่น อืม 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 ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ใช่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ว่างแล้วนะ เพราะมันมีเรียนออนไลน์นะ ก็บ๊ายบายครับ จบคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปละ
I show you.